กากๆอะครับผม
กากากอะครับผม
ดีนะที่ฉันเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ลูกโป่งแทงเป้าผมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เอ้ยแกจะเอาฉันไปไหนเดี๋ยวแกจะเอาฉันไปไหน
Like a Hellcat.
ก็สวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมวายเจเกมเมอร์ไทยแลนด์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Short Life อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ พี่เป็นใครอ่ะเอ้ย ผมเล่นลุงตู้มาตลอด พี่เป็นใคร เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งว่าจังสั้น ลุงตู้น่ะอยู่มาเจ็ดแปดปีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นนะ <laughs> เดี๋ยวช่องผมบิน ช่องแกไม่บินหรอก เพราะว่าไม่มีคนดูอยู่แล้วอะ เฮ้ยพี่อย่าพูดมันเรื่องมันเศร้า โอเค แล้วพี่ชื่ออะไรเหรอครับ ฉันเหรอ ฉันชื่อว่าลีโอนาร์โดชอบกินปีโป้โป้พ่อยังไงล่ะ เอ่อ ทำไมชื่อพี่ดูไม่ใช่คนไทยเลย ฉันแค่หิวปีโป้แค่นั้นแหละฉันเลยตั้งโอเค แล้วแกจะให้ฉันเล่นได้ยังหรือยังอ่ะ ฉันอยากเล่นแล้วอะโอเคพี่ พี่สักยันต์เต็มตัวแบบนี้นี่พี่ต้องเป็นบอดี้การ์ดหรือไม่ก็มาเฟียแน่นอน เปล่า ฉันก็แค่เออ เห็นว่ามันเท่ดี ฉันก็เลยไปสัก อ๋อโอเคเลยครับพี่ ขอบคุณครับ เปิดเข้ามาด่านแรกเราก็จะเจอกับต้นมะพร้าว เดี๋ยวเดี๋ยวต้นมะพร้าวเกี่ยวอะไร แล้วนี่คืออะไรเดี๋ยวพี่วี โอ้ยโอ้ยโอ้ยหืมโอ้ยโอ้ย เฮ้ยพี่ พี่ โอ้ย <laughs> ยืนไม่ขึ้น เดี๋ยวนะพี่ เมื่อกี้พี่โดนธนูปักตั้งหลาย เออหลายลูก เอ้ยเขาเรียกอะไรว่าธนู เออช่างแม่งแล้วเลย แต่ว่าธนูมันปักแค่เท้ากับที่ อะตรงไหนช่างแม่งมาแล้วกัน เฮ้ย พี่สักยันต์กับอาจารย์อะไรอ่ะ อ๋อเอ้ยก่อนสิ ฉันยังไม่ได้พูดเลยว่าฉันสักยันต์จากอาจารย์อะไร เอาแล้วพี่สักยันต์จากอาจารย์อะไรอะครับ อ๋อ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทำไมแขนพี่เป็นอย่างนี้ล่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แขนติดช่วยด้วย เราจะตั้งใจเล่นนะครับ เราจะไม่ติดเล่นแล้ว โอเค ไปเลยสู่ความไม่ใช่สู่ความว่างๆสิวะโอ๊ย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 โอ้โห เฮ้ย ธนูมันติดแค่สองอันจริงๆนะเนี่ยแม่งโคตรศักดิ์สิทธิ์เลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องก้มสิตรงนี้ ค่อยๆเด้อ โอ้ยเสียวเหลือเกินตรงนี้ โอเค ข้างหน้าของเราก็จะเป็นดาบนะครับ เอ่ออันนี้จะหลบไปเลยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> มันปักตรงไหนเนี่ย โอเค รีบไปรีบไปรีบไป โอเค เรากระโดดเก็บดาวมีไว้เบอ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ เอ้ย ฉันต้องเก็บดาวให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ไป ใส่ลูกบอลไป ใส่ลูกบอลไป เออเฮ้ยจึ๊บโอเคได้แล้ว โอ้ด่านนี้ง่ายๆ ดูมีดปักบนหัวผมสิ โอ้โหเจ็บเหลือเกิน นี้เราก็เจอกับเครื่องดีดตัวนะครับ เราต้องทำยังไงเนี่ย วิสู่ความเวิ้งว้าง โอ้โห เดี๋ยวทำไมเดี๋ยว <laughs> ฉันเป็นเท้าตัวเองเหลือเกินโอ้ยเพิ่งเป็นเล็บขบด้วยอ่ะลุกแกเดี๋ยวพี่พี่พี่เอาเอา <laughs> ลุกไม่ขึ้นพี่ต้องทรงตัวดีๆนะครับโอเคไปเลย วิสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นลุกลุกได้ไหมโอเคโอเคโอเค โอเคขยับได้แล้ว <laughs> สองรอบที่แล้วมันเป็นอะไรนะทำไมมันขยับไม่ได้ผมสงสัยมากเลยผมแบบอ้าวอะไรวะ ผมกดแล้วนะเมื่อกี้มันขยับไม่ได้โอ้ย <laughs> พี่เรียนยิมนาสติกเหรอครับพี่ลีโอนาร์โดเอ่อชอบกินปีโป้อุ้ยเสียวเหลือเกินวิ่กระโดดข้ามผ่าน โอเคตรงนี้เราก็ต้องรีบกระโดดอุ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวอย่านะ <laughs> โอ้โห ต้นไม้นี่ก็ดีนะต้นไม้ไม่ดีดนะคือเอ่อผมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่คนครับ ทำไมมันคืออะไรแล้วมันจะผ่านยังไงวะน่ะโอ้โห นี่มันเอ่อกงจักรสังหารเฮ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว พี่ โดนขนาดนี้พี่รอดมาได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห <laughs> พี่สู้ชีวิตมาอันนี้หลบไม่ได้โอเคค่ะผมเถอะอาจารย์หนูนี่มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยครับพี่ลีโอนาร์โดชอบกินปีโป้พี่เร็ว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 โอ้ยผ่านไปได้แล้วโอเคซ่อมเราต้องให้มันซึบซึบนิดหนึ่งซึบซึบคืออะไรวะ โอเคเราเจอกับกับดักอะไรก็ไม่รู้โอเคเขาบอกให้วิ่ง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 เข้าไปให้มันเออไม่รู้ร้องไงวะชืบกระโดดเก็บดาวบิเดี๋ยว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 มันทิ่มตาเรานะครับไม่ได้ แค่นี้ตาก็เป็นกุ้งยิงแล้วเออพี่ไปแอบดูสาวที่ไหนอาบน้ำเหรอก็ลูกสาวลุงตู้ไงเออ พี่นี่มันคนที่ใส่ไม่ดีเลยนะครับ โอเคเขาบอกให้เราไปซ่อนซ่อนที่ไหนวะพี่เออช็อตก็ไม่รู้เหมือนกันอะ โอเคหลบไปดิเฮ้อ เสียใจด้วยนะไอ้รถโง่แกทำให้ฉันดูแย่ขึ้นไป โอ้พี่ไม่พิ้วเลยอะตอนขึ้นน่ะลุงตู้ยังพิ้วกว่าพี่อีกปะโถ นี่ไปไงเนี่ยเราต้องแทแดแดแดนค่อยๆลอยตัวโอ้โห ง่ายๆอะครับ บอกเลยว่าด่านนี้ชิลโหด่านหลังๆมีแต่กากๆอะครับผม
กากากอะครับผม
ลิฟต์โอเคลิฟต์ไปขึ้นลิฟต์กัน ทำไมลิฟต์ช้าอย่างเงี้ยโอ้โหนั่นอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้ย ทำงานแล้วล่ะฉันว่าของมันเสื่อมแล้วล่ะพอแบบแกเล่นกากเองอะมันไม่เกี่ยวกับยัน โหไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลยเมื่อกี้แล้วก็เดินเข้าไปหาด้วยนะถามว่ามันคืออะไรแต่ก็เดินเข้าไปหางงตัวเองเหมือนกัน โอเคเราจะกระโดดข้ามเลื่อยโอเค แล้วอันนี้ผมจะขึ้นไปเอาดาวยังไง นี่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 เอ้ยชึบ ไปเราต้องเก็บดาวมีไว้เบิ่งให้ได้เดี๋ยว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  พี่ทำไมพี่กล้ามเนื้ออ่อนแรงกว่าลุงตู้อีกฮะ เอ้ยโอ้ยเอาหัวลงอีกโอ้ย ระวังเหม็นเล็บขบตายอีกนะพี่ โอเค เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว <laughs> สามลูกตัวยันอาจารย์หนูพี่มันเสื่อม แกเล่นกากเองต่างหากเราอย่ามาโทษฉันปะโท โอเคพี่ผมขอโทษโอเครอบนี้เราต้องตั้งใจเล่นนะครับเราต้องผ่านมันไปให้ได้ปะโท ชืบค่อยๆกระดืบไปแล้วก็ชืบกระโดดเฮ้ยเสียงเปลี่ยนทันทีทันใด โอเคเราต้องกระโดดเก็บดาวมีไว้เบิ่งให้ได้นะครับโอเคไปรีบขึ้นไปโอ๊ย <laughs> หัวโขก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอามือเกาะไว้พี่เร็ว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 เข้าไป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 เก็บดาวมีไว้เบิ่งโอเคแล้วก็ ยืนนะคะเพื่อจะได้หนีระเบิดง่ายๆโอเคฮึบ โอเคโอ้โหหล่นลงมาสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูก ใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้โหเกือบเท้าขาดโอเคต่อมาแล้วก็เจอกับเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เอ้ยเกาะได้ไงอะ เอาเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยเอาไปสิ <laughs> เมื่อกี้ทำไมเฮลิคอปเตอร์ไม่ไปครับโอเคสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เอ้ยแกจะเอาฉันไปไหนเดี๋ยวแกจะเอาฉันไปไหน ด่านนี้เล่นยังไงเนี่ยให้ผมกระโดดเหรอ กระโดดกระโดดกระโดดเอา โอ้โหไม่ใช่กระโดด ดีนะที่ฉันเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ลูกโป่งแทงเป้าผมโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเออเจ็บดราก้อนบอลผมเออเจ็บปวดรวดร้าวมันเอ้ยมันไม่ใช่เป้า เอ้ยหรือใช่วะเฮ้ยบ้าโบมันจะเป็นเป้าได้ยังไงโอ้โหมัน <laughs> เฮ้ยผมต้องรีบไปหาหมอเดี๋ยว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  ผมต้องรีบไปหาหมอแล้วก่อนที่แบบว่าเออผมว่ามันขาดไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดาวมีไว้เบิ่งเชื่อเอ้ยหมอครับ หมอช่วย เกือบโดน หมอช่วยผมด้วยครับผมไม่อยากตายเฮ้ย โอเคผมต้องรีบไปหาหมอแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ